สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ ผมมาสวนทุเรียนครับ จะมาใส่ ซุปเปอร์โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วครับ ใส่ไปแล้วสองสองรอบครับ ประมาณหกมือกับใส่เทียครับ อันนี้ครั้งที่สามครับ แล้วก็มื้อนี้ครับ ผมก็จะผสมไอตัว อันนี้ครับเป็นผงเป็นผงเป็นเม็ดครับ สีขาวครับ แมกนีเซียม ซัลเฟต โทษครับ จำว่าได้ครับ อันนี้ แมกนีเซียมซัลเฟตครับซื้อมาใส่ครับ กิโลหนึ่งยี่สิบห้าบาทครับ สั่งในลาซาด้านะครับเนาะ ผมก็ดีใส่ แมกนีเซียมครับประมาณนี้ครับ ประมาณเครื่องซ้อนครับ เครื่องซ้อนโต๊ะนะครับ ใส่ประมาณ น้ำสิบลิตรครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ซุปเปอร์โพแทสเซียมฮิวเมตครับ เท่าเดิมครับ เกือบเครื่องซ้อนครับ ใส่กันเรื่อยๆครับ จากนั้นผสมครับ คน เออ มีคำเตือนครับ ผมไปอ่านเมืองในข้อมูลครับไอตัว ซุปเปอร์โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ อย่าให้เขาตาด้วยครับ อย่าให้โดน เขาผิวหนังครับ เขาแผลเขาหยางครับ มันที่ไปกัดครับ กัดก้อนครับ เป็นสารกัดก้อนครับ เนื่องจากว่าไอ้ ไอ้ตัวนี้มันมีคุณสมคุณสมบัติเป็นเป็นด่างครับ ความเป็นด่างมันอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าครับ มันก็จะเกิดการกัดก้อนครับ เขาตาว่าได้ครับ ต้องรีบฟะรีบรีบล้างครับ อันนี้ต้นแรกนะครับเนาะ มันก็ ยิกๆคือเก่าครับ ใบกันน้อยๆคือเก่าครับ ยอดเนาะ คนครับกระเทครับ เดี๋ยวจีเทก่อนครับอันนี้ เทราดโคนครับ เป็นสีดำครับท่านผู้ชม ต้นนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่ามีใบใหญ่ครับ ใบเพิ่งแตกมาครับนี่ เขียวๆ แต่ว่าแมลงกินครับ โอ้ว่ะ แมลงกัดขาดเลย อี อี แมลงอย่างวะ ใบเหี่ยวใบแห้ง มาเลี้ยงครับเลี้ยงอย่างว่า สิได้เอายามาขีด คือว่าดูดีครับต้นนี้ มีแนวโน้ม ดีขึ้นครับ ต้นที่สามครับ รู้สึกว่าแย่ครับเป็นนักครับ กิ่งตายครับง่าตาย ท่านผู้ชมนี่เชื่อแล้วครับที่ให้เบิ่งครับ นี่ครับ งามันจะเป็นสีออกส้มๆครับเป็นจุดเป็นจุด เต็มต้นเลยครับท่านผู้ชมนี่เห็นบ่นี่ นี่ครับ เชื้อรานะครับนี่ น้ำต้นก็มีครับแต่ว่ามันจะเป็นลางๆครับ เต็มต้นเลยต้นนี้ มีแต่ปีเลยขึ้นไป ต้นนี้เบื้องแรกว่าน่าจะรอดครับการหนักครับ นี่เป็น เป็นออกส้มๆครับ สีส้มๆด่างๆครับ ก็รักษาต่อไปครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็ซื้อ เมทาเล็กซิลครับ ยากำจัดเชื้อราครับ เป็นผงสีชมพูครับผสมน้ำเทราดโคน อันนี้ก็ ทรงโตครับ เพราะฉะนั้นได้แตกยอด ต้นนี้ก็ เบิ่ง ดูดีครับ ใบมันใหญ่ขึ้นจักหน่อยนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับ แต่ว่าท่านหายดีครับ ขาดธาตุอาหารแมกนีเซียมนะครับ ใบเหลืองนิดนึงครับ อันนี้ก็ท่านได้ปลูกอยู่ครับ แปลงไม้ครับแปลงใหญ่ครับ สองร้อยกว่าต้นครับ ขาแต่ขุดหลุมครับเป็นเดือนละขุดอยู่ผู้เดียว เอ่อผมเอาบักจกนะครับเนาะ ขุดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เดี๋ยวสีฟ้าไปเบิ้งครับ นี่ ขาดแมกนีเซียมเขาเจ้าว่าเบิ้งใน YouTube เนาะ ใบเป็นสีเหลืองแล้วก็แบบ มีเขียวๆตรงกลางครับ เป็นเขียวๆเป็นเส้นเป็นเส้นครับ ต้นนี้ แตกยอดดีแต่ว่าใบมันหน่อยครับ ก็รักษาต่อไปครับ นี่เป็นแนวใดครับ ต้นนี้คือสิบ่รอดครับ ก็เจ้าว่าคนเคยปลูกครับแต่มันเป็นกิ่งแห้งครับตัดทิ้งได้ครับมันสีลามลงมาข้างล่างครับ ยอดมันแห้งข้างบนครับ ยอดมันแห้งข้างบนนั่นสินะครับ อ่าเขาเจ้าไปอยู่ภาคใต้ครับเขาเจ้าเคยปลูกเขาเจ้าว่ามันแห้งนี่ตัดทิ้งเลยมองไรก็ได้ว่าซั่นมันสีลามลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมก็บ่ตัดครับ ว่าต้นนี้ตัดสิตัดอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ตัด ต้นนี้นวลทองจันทร์ครับ ยัง ก็ดีขึ้นครับ แตกยอดมาแต่ว่า กิ่งมันตกครับมันบ่สั้นครับนี่กิ่งมันก็ยังสะพานนี่ครับโค้งครับ เนื่องจากว่าเชื้อราอยู่ในลำต้น ทำให้โครงสร้างบ่แข็งครับ เชื้อราพร้อมขาดธาตุอาหารพร้อม ต้นนี้แตกยอดมาใหม่ครับ กะบิดบิดครับจักหน่อย บิดบิด ใบเหลืองครับ รักษาต่อไปครับถ้ามันดีขึ้นครับ อันนี้นวลทองทองจันทร์ กำลังสิแตกยอด ตัวนี้ครับงามตัวนี้งามกว่าหมู่ แตกยอดดีอยู่ครับตัวนี้ ยอดกำลัง โป่ง สูงเลยครับตัวนี้ เกือบสองเมตรแล้ว อันนี้หมูสันคิง ขาดธาตุอาหารครับใบมันอย่างที่บอกครับ เป็นลายๆครับ สามต้นเลี้ยงกันครับ เป็นใบขวด ต้นนี้ใครแน่จักหน่อยครับ ฟื้นมาได้ ยอดกำลังแตกใบใหญ่ครับ ใบกวดใบใบกวด อืม ใครอยู่ต้นนี่ ใหญ่ ตัวนี้ครับ <laughs> ใบไม่กวาด ก็ใส่ได้ครับก็ใส่ได้ หน่อยหน้าครับบักเขียบ ใกล้สิเบิดแล้วมั้ง นี่บักขามเทพแล้วครับนี่ อู้ เป็นไงอยู่ครับ มังคุดจะเป็นยังไงเนาะมังคุด มังคุดมังคุด บักเขียบพันอย่างว่าไอ้หน่วยใหญ่ๆครับท่านผู้ชม ฮอดฮอดบดกตัวหนึ่งมีสองสามหน่วย สื่อมาแต่ทางโคราชละ ลองกล่องโบเวอร์ครับ ใกล้ ใกล้อย่างพลาครับ ห้องน้ำครับ แย่เลยแย่เลยอย่างพลาดูดแร่ธาตุ หากเข้ามาพี่แล้วหอดพี่ สงคุมอยู่หม้องใดหากหากหอดหม้องนั้นครับอย่างพลา โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ